กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ครบรอบ ยี่สิบ ปี ในปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้วยความมุ่งมั่นในภารกิจการสร้างจิตสำนึก และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการดูแลและรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยผ่านกระบวนการการรณรงค์ เผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ สื่อ สารสนเทศ การฝึกอบรม และการดำเนินกิจกรรมต่างๆในพื้นที่ การศึกษาวิจัยด้านสิ่งแวดล้อม เป็นอีกบทบาทหนึ่งของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม เพื่อพัฒนาองค์ความรู้และนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ ในการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กว่า สอง ทศวรรษที่ผ่านมา การศึกษาวิจัยครอบคลุมประเด็นที่สำคัญ ได้แก่ปัญหามลพิษด้านน้ำ ขยะ อากาศ เสียง และความสั่นสะเทือน สารอันตราย การพัฒนาห้องปฏิบัติการตามมาตรฐานสากล การส่งเสริมเทคโนโลยีสะอาดกับผลิตภัณฑ์ชุมชน และงานวิจัยที่มุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาวิกฤตเฉพาะพื้นที่ เช่น การปนเปื้อนของสารหนูในพื้นที่อำเภอร่อนพิบูล จังหวัดนครศรีธรรมราช และการปนเปื้อนของสารอินทรีย์กึ่งระเหยในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด จังหวัดระยอง รวมไปถึงงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ของโลก การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การตกสะสมของกรดในสิ่งแวดล้อม และการติดตามตรวจสอบสารตกค้างยาวนาน และสารที่มีความเสี่ยงต่อพันธุกรรมมนุษย์เป็นต้น ผลงานวิจัยนำไปใช้ประโยชน์ทั้งกำหนดเป็นค่ามาตรฐานคุณภาพสิ่งแวดล้อม ประกอบการกำหนดนโยบายของผู้บริหารระดับสูง การแก้ไขปัญหาข้อพิพาทด้านสิ่งแวดล้อม รวมทั้งการวิจัยต่อยอดโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และสถาบันการศึกษาต่างๆ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเป็นการดำเนินงานวิจัยที่เน้นในสาขาวิทยาศาสตร์เป็นหลัก ในระยะต่อไปจะเพิ่มเติมงานวิจัยในสาขาสังคมศาสตร์และเศรษฐศาสตร์ให้มากขึ้น ก้าวย่างสู่ทศวรรษที่ สาม กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม จะดำเนินการสร้างสรรค์นวัตกรรมงานวิจัยในหลายมิติแบบองค์รวม คู่ขนานกับการสร้างพันธมิตรผ่านเครือข่ายนักวิจัย ทั้งในและต่างประเทศ เพื่อเป้าหมายในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน และคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน